วิวัฒนาการสายพันธุ์ Alien ตั้งแต่ไข่ยันตัวอ่อนมีพิษสงอะไรบ้าง ระยะที่หนึ่ง ไข่ ไข่ของ Alien จะถูกวางโดยราชินีหรือควีนเพียงตัวเดียว ลักษณะของเปลือกไข่จะมีรูปร่างรีและยืดหยุ่นได้ ในส่วนตรงปลายจะมีรอยแยก และภายในไข่จะมีสารอาหารคอยหล่อเลี้ยงตัวอ่อน ในขณะที่อยู่ในระยะฟักตัว แต่หากเมื่อไข่สามารถสัมผัสได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ในระยะใกล้ ฝาที่ปิดอยู่ส่วนบนจะเปิดออก แล้วตัวอ่อนก็จะกระโดดเข้าไปเกาะหน้าของเหยื่อตัวนั้นเพื่อใช้เป็นที่อาศัย ระยะที่สอง Face Hugger Face Hugger จะมีลักษณะคล้ายกับแมงมุมที่มีหางยาว เมื่อมันออกจากไข่เพื่อไปเกาะหน้าเหยื่อ เหยื่อจะไม่สามารถที่จะสลัดหลุดออกได้ หลังจากนั้นมันจะใช้งวงเจาะเข้าไปที่หน้าอก เพื่อฉีดตัวอ่อนลงไปฟักในร่างกาย จนเสร็จสิ้นหน้าที่ของมัน มันถึงจะหลุดออกจากหน้าของเหยื่อ และแห้งตายไปในที่สุด